สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ ANNIEFORD ที่ Channel Ford by Annie จาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้แอนมาพร้อมกับ Ford Everest เลือกนำรุ่น Titanium Plus Bi-Turbo ขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time มารีวิวให้ชมนะคะ วันนี้ตัวรถที่นำมาเนี่ยจะเป็นสีขาวมุก ซึ่งภายในจะเป็นเบาะคอนยักด้วย ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,819,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงถึง 213 แรงม้าเลย และให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรด้วย เป็นรุ่นที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้ามาให้ครบคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วย และยังมีระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวแอนจะพาไปชมพร้อมกับชุดแต่งนะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะคะ คันนี้เนี่ยแอนได้จับทำชุด WIDEBODY ให้รอบคันเลยค่ะ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้เป็นสีดำด้าน ฟอนต์คำว่าฟอร์ดลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกัน และมาพร้อมกับอะคริลิกเอเวอเรสต์ที่เป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ บนฝากระโปรงหน้าด้วยนะคะ ด้านหน้ายังมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ auto high beam นะคะ นอกจากจะเปิดปิดอัตโนมัติได้แล้วยังสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยกรณีที่ลูกค้าขับรถเข้าที่มืดหรือขับรถไปบนถนนที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนะ จากโคมเดิมแอนได้ทำการ custom ให้นะคะ เพิ่มให้ในส่วนของไฟหน้ามัสแตงที่เป็นครีบฉลาม 3 ครีบนะคะ ไฟวงแหวนตัวรอบโคมโปรเจคเตอร์ แล้วก็ใส่ Red Devil ที่เป็นลูกแก้วสีด้านในนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกัน เพิ่ม daylight แบบวิ่งให้ด้วยนะคะ ใส่สเต็ปให้ชุด WIDEBODY นะ ตัวชิ้นงานเขาจะมีมิติมากกว่ารถปกตินะคะ คือการถอดชิ้นงานเดิมออก แล้วก็ประกอบชิ้นงานใหม่เข้าไป โม ต้องบอกว่าชิ้นงานเนี่ยขึ้นโมคันต่อคันนะคะ แล้วก็ตรงรุ่นด้วยเนาะ จะมีความกว้างออกมาจาก body รถเนี่ยประมาณสัก 8 นิ้วได้นะคะ จากของเดิมนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น LED ตัว C แบบนี้ค่ะ บนตัวกระจังหน้าด้วย ต้องบอกว่าชุดนี้นะคะจะมี หลายชุดมากเลยไม่ว่าจะเป็น F150 ปกติ WIDEBODY หรือว่า WIDEBODY Kit ลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หมดเลยนะคะ ด้านล่างนะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะแอนถอดของเดิมออกแล้วก็ประกอบของใหม่เข้าไปให้นะคะ อัปเกรดไฟตัดหมอกด้านหน้าให้เป็นแบบ LED ใส่สเต็ปวิ่งให้แบบนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ ยังมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดนะคะ รวมถึงมีเรดาร์ที่ใช้ในการตรวจจับคนเดินถนน แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติด้วยนะคะ ระบบนี้จะทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างด้วย ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติ มีให้ 2 จุดนะคะ ด้านหน้าทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ จะมีปุ่มควบคุมให้อยู่ภายในห้องโดยสาร แก้มข้างชิ้นนี้ก็ถอดของเดิมออกเช่นเดียวกัน แล้วก็ประกอบชุดงานใหม่เข้าไปนะคะ จะมีความกว้างแล้วก็ชุดชิ้นงานจะคมมากกว่าตัวบอดี้รถปกติด้วยนะคะ รวมถึงล้อแม็กนะคะ คันนี้อันได้อัปเกรดจากล้อเดิมนะ เป็นล้อ Fuel ลาย runner นะคะ หน้างานเนี่ยจะเป็นสีดำเงา แล้วก็มี milling สีโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดขอบเพื่อทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น จับคู่มากับยาง BF Goodrich KO2 ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะ ออฟเซ็ตล้อคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่-18 ก็จะทำให้ดูลงตัว แล้วก็ล้อก็จะไม่ล้นออกมานอกบอดี้รถมากเกินไปสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ล้อแบบ ล้นกำลังดีนะคะ ใส่กำลังสวยดูลงตัวก็แนะนำเป็น offset -18 หรือถ้าอยากได้ยื่นออกมาอีกนิดนึงอาจจะใส่เป็น offset -24 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายบันไดข้าง กระจกมองข้างมือจับ ราวหลังคาทำสีดำด้านให้หมดเลยนะคะ อัปเกรดไฟเลี้ยวเป็น LED ให้ด้วยนะคะ โคม smoke แบบนี้นะคะ วิ่งเต็มเส้น รุ่นนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีระบบ lane keeping มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนขอพาชมภายในสีคอนยักนะ รุ่น Titanium Plus ขึ้นไปนะคะ จะมาพร้อมกับ scuff plate เอเวอเรสที่เป็นไฟ welcome แบบนี้มาให้จากโรงงาน และเนื่องจากภายในเป็นสีคอนยักลูกค้าเลยเลือกพรมเป็นสีคอนยักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งหมด 6 ทิศทางพร้อมระบบปัดบนหลัง 2 ตำแหน่งให้คู่หน้าเลยค่ะ มี panoramic moonroof มาให้ยาวถึงแถวที่ 2 เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกเลยนะคะ เดี๋ยวจะ pan ไปให้ชมภายในนะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับช่องเสียบ USB ที่หลังกระจกมองหลังนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ ขนาด 8 นิ้วเป็น Sync 3 ค่ะ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้ว รองรับทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน กรณีที่ลูกค้าใช้รถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ เพียงแค่ลูกค้าต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะคะ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยแอร์แบ็กคู่หน้าแตก หรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน ระบบจะโทรออกไปที่ศูนย์นเรนทรให้อัตโนมัติเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะคะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้นะ กรณีที่ต้องการขึ้นเขาลงเขานะคะ มีโหมดขับเคลื่อนตัวนี้มาให้เลือกไม่ว่าจะเป็นถนนปกติฝนตกถนนลื่นพื้นโคลนทรายนะคะ ล็อกโหมดหรือตัว Hill Descent Control ลูกค้าสามารถเลือกขับขี่ได้ตามสภาพถนนเลยนะคะ diff lock เฟืองท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วมีโหมดขับเคลื่อน 4x4 Low มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทอัจฉริยะแบบนี้ แล้วก็เป็น push start นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน่วงตามความเร็วรถสั่งการได้แม่นยำมากๆในทุกๆช่วงความเร็วทุกๆช่วงการขับขี่ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่ช่วยลดอาการสะบัดของตัวรถด้วยกรณีที่ขับรถไปตีคู่กับรถบรรทุกนะคะ จะทำให้รถเราไม่เสียการทรงตัว มีmultifunction ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงมาให้ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถควบคุมเครื่องเสียงโดยที่ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยด้วย แล้วก็มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง สามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าได้สูงถึง 4 ระยะเลยนะคะ มี lane keeping เพียงแค่กดที่ก้านไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้านอกจากเป็นออโต้แล้วเนี่ยยังสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ ด้านบนได้ติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดแบบแนบกับตัวถังรถยนต์ให้นะคะ ตรงรุ่นนะ ด้านท้ายเดี๋ยวเรามาดูชุดชิ้นงาน WIDEBODY ด้านท้ายกันบ้างจะแปะตั้งแต่ประตูนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร ครอบไปจนถึงชิ้นด้านท้ายเลยนะคะ แบบนี้ wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ สติกเกอร์ที่แอน wrap ให้เป็นสติกเกอร์ที่ wrap ให้กับรถซูเปอร์คาร์นะ ไม่ทำลายสีรถยนต์แล้วก็อายุการใช้งานก็จะยาวนานมากๆเลย รวมถึงติดตั้งครีบฉลามให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะ และยังอัปเกรดให้นะคะ เป็นไฟท้าย GLC คันนี้จะเป็นโคมแดง ไฟวิ่งเต็มเส้นแบบนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางก็ตามนะคะ พร้อมชุดชิ้นงานคาดไทยเอเวอเรสต์จะเป็นสีดำเงา ส่วนแสงไฟที่ตัวเอเวอเรสต์เนี่ยจะต่อให้ติดเฉพาะเวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟขอทางเท่านั้นนะ ด้านท้ายนะคะ ได้ทำสีให้ในส่วนของชายกันชนด้านหลังนะคะ เป็นสีดำด้านก็ทำให้ตัวรถดูดุดัน แล้วก็จะได้เข้ากับชุดแต่งชุดอื่น ๆ ด้วย อัปเกรดให้ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังเป็นแบบ LED นะคะ และติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของท่อ HKS ค่ะ เป็นท่อต่อตรงรุ่นนะคะ ไม่มีการตัดต่อเลย มีผลในเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะคะ แล้วก็เสียงที่ออกมาก็จะทุ้มมากขึ้นด้วยมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังทั้งหมด 4 จุด รวมถึงมีระบบเตือนขณะที่ลูกค้าถอยรถออกจากซองจอดด้วย ประตูฝาท้ายเป็นระบบเตะเปิดแบบ hands-free แล้วนะ เดี๋ยวขอพาชมรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวมาดู body ด้านนี้บ้าง ในส่วนของฝาถังน้ำมันเขาจะเว้าเข้าไปแบบนี้นะคะ ชุด WIDEBODY แล้วก็ครอบด้านท้ายก็จะแปะนูนออกมาประมาณนี้ รองรับน้ำมันดีเซลทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B7 B10 B20 และยังมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยล์สปริง แล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาให้ด้วย ด้านหลังมาพร้อมกับหวัดลิงนะคะ นอกจากจะให้ความนุ่มนวลแล้วเนี่ยยังทำให้ตัวรถเกาะถนนมากขึ้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีโครงการใช้รถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นพิเศษกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ ชอบชุดแต่งแบบไหนส่งมาให้แอนดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอนทำรายละเอียดส่งให้หรืออยากได้ข้อมูลเร็วๆแอนแนะนำว่าโทรหาแอนดีกว่าเนาะบางทีไลน์มาแล้วแอนตอบไม่ทันแอนติดลูกค้าหน้าร้านต้องขออภัยด้วย แต่จะทยอยตอบลูกค้าให้ครบทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford By Annie ให้แอนนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย